สวัสดีครับมาพบกับ Motorsportlives TV เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขัน MotoGP สนามที่ 3 โปรตุเกสกรังปรีนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึง คะแนนสะสมหลังจากที่จบสนามที่ 3 นะครับว่าหลังจากที่จบ race ด้วยชัยชนะของฟาบิโอ กวาตาราโรนั้นคะแนนสะสมเป็นยังไงบ้าง การแข่งขันนะครับที่โปรตุเกสนั้นต้องบอกว่าเข้มข้นอย่างมากเลยนะครับตั้งแต่ออกตัวเลย ซึ่งใน race นี้เนี่ย มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นมากมายนะครับนักบิดหลายคนพลาดล้มนะครับและแน่นอนว่าชัยชนะนั้นตกเป็นของฟาบิโอ กวาตาราโรนั่นเองนะครับใน race นี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือสภาพ track ที่ grip ค่อนข้างน้อย โดยเฉพาะช่วงออกตัว ดังนั้นเนี่ยนักบิดหลายๆ คนเองก็ต้องพยายามที่จะทำผลงานให้ดีนะครับรวมไปถึงทิศทางของ race เนี่ยมันมีการพลิกกลับไปกลับมานะครับขณะเดียวกันช่วงแรกเนี่ยมาร์ค มาร์เกสเองก็ออกสตาร์ท race ได้ ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชม ดู race report ไปพร้อมๆกันนะครับว่าใน race นี้นั้นเนี่ย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ในช่วงออกสตาร์ทนะครับ ในช่วงออกสตาร์ทเนี่ยกลายเป็นนักบิดจากดูคาตินะครับที่ไต่ขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับนั่นก็คือทางด้านโยฮันซาโก้นั่นเอง ซาโก้สร้างผลงานยอดเยี่ยมมากครับโดยเฉพาะจังหวะที่เขาทะยานขึ้นมาเป็นผู้นำหลังจากออกตัว หลังจากนั้นเนี่ยกลุ่มที่ทำผลงานได้ดีนะครับนั่นก็คือทางด้านของอเล็กซ์รินครับอเล็กซ์รินขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่2นะครับอเล็กซ์รินเนี่ยออกตัวจาก grid ที่2นะครับและตัวเขาเองก็ขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่2ได้อย่างรวดเร็ว ขณะที่คนที่ออกสตาร์ทได้ย่ำแย่ นั่นก็คือฟาบิโอ กวาตาราโรครับตกจาก grid อันดับที่ 1 หรือว่า pole position ตกไปอยู่ถึงอันดับที่ 5 เลยนะครับ เกมใน race นี้ถือว่าเป็นงานยากลำบากมากนะครับในกลุ่มหลังเนี่ยทางด้านของมาริเบียเลสออกสตาร์ทจาก grid 12 นะครับซึ่งเบียเลสเนี่ยเป็นแชมป์สนามแรกที่กาตาร์แต่ตัวเขาเองเนี่ยร่วงลงไปถึงอันดับที่ 20 ก็ต้องค่อยๆไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ รอบที่ 3 กวาตาราโรเองเนี่ยขยับขึ้นมารั้งอันดับ 3 นะครับขณะที่มาร์ค มาเกสช่วงแรกนั้นออกตัวดีเหลือเกินขึ้นไปอยู่อันดับ 3 นะครับก็ค่อยๆหล่นลงไปค่อยๆหล่นลงไปถึงอันดับที่ 7 โดย ในรอบที่ 4 ครับโปเอสปาการโรครับก็ต้องออกจากการแข่งขันไป เนื่องจากว่า ล้อหลังของเขาเนี่ยมีปัญหานะครับโปเอสปาการโรล้อหลังมีปัญหาต้องนำรถเข้า pit แล้วก็น่าเสียดายไม่จบ race หลังจากนั้นครับ พอผ่านครึ่งทางของการแข่งขันครับคุณผู้ชม กวาตาราโรสามารถแซงผ่านอเล็กซ์รินขึ้นเป็นผู้นำได้ ไล่บทกันอย่างหนักนะครับอเล็กซ์รินเองก็พยายามอย่างหนักที่จะพยายามไล่แซงฟาบิโอ กวาตาราโรให้ได้แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรินก็ตามไม่ทันครับโดยก่อนหน้านั้นคนที่พลาดล้มไปก็คือคนนี้ครับแจ็คมิลเลอร์ครับมิลเลอร์กำลังค่อยๆไต่ขึ้นมา เรื่อยๆแต่ตัวเขาเองไม่สามารถยืนระยะได้อยู่มิลเลอร์นำรถเข้า pit แล้วก็เจ็บใจมากนะครับจากนั้นคนที่พลาดล้มคนต่อมานั่นก็คือคนนี้ครับ The Doctor วาเลนติโน รอสซี่ รอสซี่ครับไต่ขึ้นมาจาก grid ที่ 17 นะครับก่อนที่ตัวเขาเองจะขยับขึ้นมาสูงสุดที่อันดับ 11 แซงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหา race pace เจอแซงขึ้นมานะครับจนกระทั่งแซงน้องชายอย่างลูก้ามารินีจากนั้นรอสซี่ก็พลาดล้มอย่างน่าเสียดายครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของรอสซี่ครับ จากนั้นครับคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าในช่วงท้าย race นะครับการขับเคี่ยวระหว่าง กวาตาราโรและทางด้านของอเล็กซ์รินนั้นจะเกิดจุดเปลี่ยนครับ 7 รอบสุดท้ายอเล็กซ์รินพยายามอย่างหนักนะครับแล้วก็จะไล่แซงกวาตาราโรให้ได้แต่ท้ายที่สุดครับอเล็กซ์ริน พลาดล้มครับโอ้โห คือ มันเป็นสถานการณ์ที่น่าเสียดายมากครับสำหรับอเล็กซ์รินครับเนี่ยฮะ ตัวเขาเองขึ้นมาอยู่อันดับที่2แท้ๆครับออกตัวได้เยี่ยมไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจากนั้นก็พลาดล้มลงไปคือเป็น race ที่อเล็กซ์รินนั้นทำผลงานได้ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจบการแข่งขันได้ก็ถือว่าน่าเสียดายสุดๆครับ หลังจากนั้นซาโก้ที่ พยายามอย่างยิ่งครับเกาะอยู่ในตำแหน่งโพเดียมก็มาพลาดล้มเช่นเดียวกันในช่วงท้ายครับโยฮันซาโก้เนี่ยไปพลาดล้มอยู่ในรอบที่ ช่วง 6 รอบสุดท้ายครับเป็นอีกคนที่พลาดล้มลงไปในเรสนี้ครับ โอ้โห เนี่ยครับโยฮันซาโก้ผู้นำบนตารางแชมเปี้ยนชิพก่อนเข้าสู่การแข่งขัน และเมื่อจบ race ครับก็กลายเป็น คนที่ ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็คว้าชัยชนะไปครองได้นั้นก็คือทางด้านฟาบิโอ กวาตาราโรนั่นเอง แต่หนึ่งใน ไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็ต้องยกให้การขับเคี่ยวที่ถือว่าหนักหน่วงมากนะครับสำหรับทางด้านของมาร์ค มาเกสครับมาร์ค มาเกสไต่ขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่ 7 แล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่เร็วถึงแม้ว่าสภาพร่างกายของเขานั้นจะไม่สู้ดีนักก็ตามนะครับเนี่ยครับนี่คืออาการของมาร์ค มาเกสหลังจากที่ จบการแข่งขันครับดูฮะ เจ้าตัวสีหน้าไม่ดีเลยครับมีอาการปวดมากครับ จบอันดับที่ 7 แล้วก็เก็บ 9 คะแนนแรกประเดิมให้กับทีมได้สำเร็จ ซึ่งก็ ถือว่าเป็นการ comeback กลับมาได้อย่างสวยงามครับสำหรับมาร์ค มาเกซ แม้จะยังไม่มีลุ้นโพเดียมแต่ก็เห็นสัญญาณที่ดีจากตัวเขาเองแล้วก็ Honda ด้วย เอาละครับทีนี้เรามาสรุปผล การแข่งขันกันบ้างดีกว่าครับสำหรับใน race ที่ ปอร์ติเมาครับ ชัยชนะเนี่ยก็ตกเป็นของทางด้าน ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ อันดับที่ 2 ครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับ อันดับที่2เนี่ยเป็นของ ทางด้าน ฟรานเชสโก บัญญายาครับบัญญายาถึงแม้จะได้ออกตัวใน grid ที่ 11 ครับแต่ตัวเขาเองก็พยายามไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาสุดท้ายแล้วบัญญายาก็จบการแข่งขันในอันดับที่ 2 ได้ขึ้นโพเดียมครับและอีกคนหนึ่งที่จบการแข่งขันบนโพเดียมได้นั่นก็คือโจอันเมียครับเมียออกสตาร์ท grid ที่ 9 แต่ตัวเขาเองก็อาศัย จุดเด่นของ race นี้โดยเฉพาะเรื่องของ จุดเด่นในเรื่องของแชสซีที่มีความยืดหยุ่นนะครับพยายามไต่ขึ้นมาแล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่ 3 และนี่คือสรุปผลการแข่งขันนะครับของ รายการ Spanish ขออภัยครับของรายการ โปรตุกีสกรังปรีนะครับซึ่งมีขึ้น นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองครับเนี่ยครับผลการแข่งขัน Spanish กรังปรี ก็กลายเป็นฟาบิโอ กวาตาโรนะครับที่สามารถคว้าชัยชนะไปครองได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นี่เลยครับฟาบิโอ กวาตาราโร เอาละครับเดี๋ยวมาสรุปผลการแข่งขันโดยละเอียดนะครับ ฟาบิโอ กวาตาโรครับจบ race ด้วยอันดับที่ 1 ครับ 41 นาที 46.412 วินาทีครับอันดับที่2เนี่ยเป็นของฟรานเชสโก บัญญายาครับตามหลังถึง 4.809 วินาทีอันดับที่ 3 เป็นของโจอันเมียครับตาม 4.948 วินาทีครับอันดับ 4 ตกเป็นของฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับ อันดับที่ 5 แบรด บินเดอร์ครับอันดับที่ 6 อเล็กซ์ เอสปาการโรอันดับ 7 เนี่ยเป็นของมาร์ค มาเกสครับอันดับที่ 8 น้องชายครับอเล็กซ์ มาเกส อันดับที่ 9 เป็นของ rookie ครับ อีเนียบาสเตียนินีครับ อันดับ 10 นะครับเป็นของทาคาอากินาคากามิกัดฟันบิดครับออกสตาร์ทจาก grid สุดท้ายขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับ top 10 ได้ ขณะที่อันดับที่ 12 เนี่ยเป็นของมาริกเบียเลสครับออกตัวไม่ดีร่วงลงไปถึงอันดับที่ 20 แล้วก็ไต่ขึ้นมาจบอันดับที่ 11 ครับ อันดับที่ 12 เนี่ยเป็นของลูก้ามารินีครับ อันดับที่ 13 ดานิโลเปตรุชชี 14 ลอเรนโซ ซาบาดอรีครับแล้วก็ปิดท้ายอันดับที่ 15 และ 16 ด้วยอีเคเลโกนาครับมิเกลโอลิเวร่าพลาดล้มไปนะครับแต่ก็ยังสามารถเอารถขึ้นมาขี่ได้ครับเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 16 ตามหลังผู้นำอยู่รอบหนึ่งครับ ส่วน list รายชื่อที่ นักบิดที่ไม่จบการแข่งขันครับก็มี โยฮันซาโก้ครับ รวมไปถึงทางด้านของอเล็กซ์ริน วาเลนติโน รอสซี่ แจ็คมิลเลอร์ และก็โปเอสปาการโรนั่นเอง นั่นคือผลการแข่งขันครับ แล้วก็จบ race ด้วย ชัยชนะบนโพเดียมนะครับที่ยอดเยี่ยมของทางด้านนี่เลยครับ ฟาบิโอ กวาตาราโร ฟานเชสโก บัญญายา และโจอันเมีย เอาละครับหลังจบ race นี้นะครับก็คะแนนสะสมนั้นมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับมาอัปเดตตารางคะแนนสะสมหลังจากที่ผ่านการแข่งขันไป 3 สนามแรกของปีนี้ครับ กลายเป็นกวาตาโร่นั้นขึ้นเป็นผู้นำครับมี 61 คะแนนครับจากการคว้าชัยชนะ 2 สนาม และก็คว้าอันดับที่ 5 1 สนามครับอันดับที่ 2 เป็นของฟานเชสโกบัญญาย่าครับอันดับที่ 3 เป็นของมาริกเบียเลสครับบัญญาย่ามี 46 คะแนนเบียเลสมี 41 คะแนนครับโยฮันซาโก้ตกไปอยู่อันดับที่ 4 มี 40 แต้มครับอันดับที่ 5 แชมป์โลกครับโจอันเมีย 38 คะแนนอันดับที่ 6 อเล็กเอสปาการโรครับมี 25 คะแนน อันดับที่ 7 เนี่ยเป็นของอเล็กซ์รินครับตามด้วยอันดับที่ 8 แบรดบินเดอร์ครับอันดับที่ 9 บาสเตียนินี่ครับอันดับที่ 10 ฮอเก้มาติน ซึ่งไม่ได้ลงสนามนี้ครับอันดับที่ 11 ฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับอันดับที่ 12 แจ็คมิลเลอร์อันดับที่ 13 เนี่ยเป็นของโปเอสปาการโรครับตามด้วยมาร์คมาเกสและอเล็กซ์มาเกสในอันดับที่ 14 และ 15 ครับ ส่วนตารางคะแนนสะสมประเภททีมนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ตารางคะแนนสะสมประเภททีมเนี่ยก็ นี่เลยครับกลายเป็นยามาฮ่าครับที่ขยับขึ้นมาเป็นผู้นำครับ Monster Energy Yamaha MotoGP ครับเก็บไปทั้งหมด 102 คะแนนครับคะแนนรวมกันของฟาบิโอ กาตาโรและก็มาเวริก บีอาร์เลสครับอันดับที่ 2 ทีม Suzuki Ecstar ครับมี 61 แต้ม อันดับที่ 3 เนี่ยเป็นของ Ducati Lenovo Team ครับมี 60 คะแนน อันดับที่ 4 Pramac Racing ครับ 57 คะแนน อันดับที่ 5 Aprilia Racing Team Gresini ครับมี 27 คะแนน อันดับที่ 6 เนี่ยเป็นของ Repsol Honda ครับ 27 คะแนน อันดับที่ 7 Red Bull KTM Factory Racing ครับ 25 คะแนนครับ อันดับที่ 8 และ 9 เนี่ยเป็นของ Esponsorama Racing และก็ Petronas Yamaha SRT นั่นเองครับ ก็ถือเป็น อันดับในตารางคะแนนสะสมที่ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ส่วนในทีม Independent ครับหรือว่าทีมอิสระเนี่ยเป็น 2 นักบิดจาก Pramac Racing ครับโยฮันซาโก้และฮอเก้มาตินครับที่ทำคะแนนสะสมเป็นผู้นำครับมี 57 แต้ม อันดับที่ 2 Aprilia Racing ครับมี 27 คะแนน อันดับที่ 3 เนี่ย Esponsorama Racing 22 คะแนน อันดับที่ 4 ครับ Petronas Yamaha SRT 21 คะแนน อันดับที่ 5 LCR Honda 14 คะแนน อันดับที่ 6 เป็นของ Tech 3 KTM Factory Racing ครับ ก็ถือว่าจบการแข่งขันนะครับที่โปรตุเกสด้วยเส้นทางแล้วก็การลุ้นแชมป์ที่มันเปลี่ยนไปอย่างมากนะครับ การพลาดล้มของโยฮันซาโก้นะครับทำให้เส้นทางลุ้นแชมป์หรือว่าการเก็บแต้มให้ดูคาติรวมไปถึงคะแนนสะสมของพวกเขาเนี่ยเริ่มจะสั่นคลอนครับ ส่วนนี่คือตารางคะแนนสะสมประเภท ค่ายผู้ผลิตนะครับ ค่ายผู้ผลิตเนี่ยยามาฮ่าครับเก็บไปแล้วทั้งหมด 75 คะแนนครับ กลายเป็นว่ารถแข่งยามาฮ่านั้นคว้าชัยชนะไปแล้ว 3 เรสติดต่อกัน อันดับที่ 2 ดูคาติครับมี 60 แต้มตามอยู่ 15 คะแนน อันดับที่ 3 ซูซูกิครับ อันดับที่ 4 อพิเลีย อันดับที่ 5 KTM ครับ อันดับที่ 6 เนี่ยเป็นของ Honda ครับปิดท้ายเลยครับ การกลับมาของมาร์ค มาเกสนั้นก็เชื่อว่าน่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับให้กับ ทางด้านของ Honda ก็ต้องมาติดตามดูว่า ทิศทางหลังจากนี้เนี่ยกับการแข่งขันสนามต่อไปที่จะเดินทางไปที่สเปนนะครับ ก็ ต้องมาติดตามดูว่า สถานการณ์ต่างๆของนักบิดแต่ละคนนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนครับ เราจะเว้นกันประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ การแข่งขันสนามถัดไปเนี่ยก็จะเริ่มต้นในวันที่ 30 เมษายนนะครับ แล้วก็ดวลความเร็วจริงๆเนี่ยวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ กับการแข่งขันในรายการ Spanish Grand Prix ที่ Circuito de Jerez Angel Nieto นะครับในประเทศสเปนนั่นเอง ส่วนตอนนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆของทาง Motorsportlives TV ตอนนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Audio Jungle.